บ้านทุ่งสว่าง ตั้งอยู่ในตำบลสำโรง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ เป็นหมู่บ้านที่มีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่น่าสนใจ โดยพื้นที่นี้เป็นส่วนหนึ่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ซึ่งมีลักษณะเฉพาะทางวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชุมชนท้องถิ่นประวัติ และการก่อตั้งบ้านทุ่งสว่างถือกำเนิดขึ้น จากการตั้งถิ่นฐานของผู้คนในพื้นที่ที่อาศัยอยู่ร่วมกันมาหลายชั่วอายุคน เดิมทีชาวบ้านในพื้นที่นี้มีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติ มีอาชีพหลักคือการทำนาและทำสวน ซึ่งเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของพื้นที่ที่เป็นที่ราบสูง และอุดมสมบูรณ์ไปด้วยดินทราย ชีวิตคนอีสานบ้านเฮา อยู่กับไฮ่กับนาแสนซื่อ ยามแลงฟ้าห่มดาวคือคือ เสียงแคนเสียงซอปลอบใจ แสงเดือนงามสะท้อนน้ำขัง ฮวงข้าวกำลังออกรวงไสว ลมพัดกลิ่นดินหอมชื่นใจ คือสิ่งงามที่คนอีสานฮัก ถึงสิยากจนเป็นแบบวิถี แต่ฮักมั่นมีในหมู่พี่น้อง แบ่งข้าวแบ่งน้ำยามหมอง ชีวิตต้องพึ่งพาอาศัย ความสุขคนอีสานอยู่ใกล้ บ่ต้องไปไกลกว่านี้ อ้อมกอดธรรมชาติและมิตรไมตรี คือลมหายใจของคนถิ่นเฮา บ้านหนองลุง ตั้งอยู่ในตำบลตาเกต อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ เป็นหมู่บ้านที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และมีความสำคัญในชุมชนท้องถิ่น โดยมีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติ และวัฒนธรรมอีสานที่เป็นเอกลักษณ์ประวัติ และความเป็นมาบ้านหนองลุง ได้ชื่อมาจากแหล่งน้ำสำคัญในพื้นที่ ซึ่งเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ที่เคยใช้เป็นแหล่งน้ำดื่ม น้ำใช้ และเป็นแหล่งอาหารของชุมชน คำว่าลุงในชื่อหมู่บ้าน อาจเกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญในอดีต เช่น ผู้นำหมู่บ้าน หรืออาจหมายถึงสัตว์ใหญ่ในพื้นที่ที่เคยอาศัยอยู่ใกล้หนองน้ำ เช่น ควายหรือวัวหมู่บ้านแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นจากการรวมตัวของกลุ่มคนที่อพยพมาจากพื้นที่อื่น ซึ่งมองหาดินแดนที่เหมาะสำหรับการเกษตรและการตั้งถิ่นฐาน โดยพื้นที่นี้มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำและดิน จึงเหมาะสมกับการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์